上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนชาว Monster Hunter Wilds ที่โหนสลิงผ่านทางมาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิม และนี่ก็เป็นความรู้สึกของผมครับ จากการเล่น Monster Hunter Wilds ตัว Open Beta Test ที่ผ่านมาในวันที่ 29 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของความประทับใจแรกนะ ความประทับใจแรกจากการเล่นแล้วกันนะครับ หรือ first impression โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจนะ ในตัว performance แล้วก็ตัวภาพที่ออกมาใน เครื่อง PlayStation 5 นะครับ ก็ ตัวเกมเนี่ยพาเราเข้าไป เป็น hunter เลยนะ <laughs> หน้าแรกที่เราเข้าไปเล่นก็คือเราอยู่บนเรือนะครับ ที่เล่นบนทะเลทราย แล้วก็ จับเราเข้าไปสู่เนื้อเรื่อง หลักนะครับ เราได้สร้างตัวละครก่อน แล้วก็ ต้องบอกจริงๆว่าตัวกราฟิก แล้วก็ตัว setting เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจค่อนข้างตราตรึงนะครับ ดีพอสมควรเลย ในส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบ gameplay นะครับ ระบบ gameplay เนี่ยมีหลายส่วนนะ โดยส่วนแรกที่ผมเข้าไปแล้วก็เจอเลยก็จะเป็นในหมวดของการ interaction กับพวก resource พวกทรัพยากรในฉากนะครับ ที่จากเดิมเนี่ย ปกติเราเล่นภาค World หรือภาค Rise แล้วก็ต้องเดินผ่านใช่ไหมครับ ถึงเก็บได้ แต่ภาค Wilds เนี่ยเราสามารถขี่ตัว Secret ผ่านแล้วก็มันเป็นมินิเกมนะให้เราหันหน้าไป <laughs> นะแล้วก็ยิง Slinger เนี่ยไปเก็บได้เลยนะครับ มันก็ ทำให้การเก็บของการเก็บทรัพยากรเนี่ย มันสะดวกขึ้นนะครับ มันเหมือนกับว่าเรามีมินิเกมอะเพื่อนๆเกมระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปหา monster เป้าหมายของเรานะครับ ตัวขนาด map เนี่ยค่อนข้างมีขนาดกว้างใหญ่มากนะครับ กว้างใหญ่มากจริงๆ ด้วยการเคลื่อนที่การเดินทางเนี่ยมัน ดู smooth กว่าภาค Rise Sunbreak นะ แต่ยังรู้สึกว่าไม่อิสระเท่าที่ขนาดที่จะไต่กำแพงไปนู่นไปนี่ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าตัว Rise Sunbreak เนี่ยทำข้อนี้ได้ดีกว่านะ แต่ในเรื่องของกราฟิกแล้วก็ความสมจริงยังไงก็ต้องให้ Wilds ครับ มันเป็นการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยจากภาค World Iceborne นั่นเองนะครับ gameplay ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Combat มีการเพิ่มระบบใหม่ นั่นก็คือระบบโฟกัสนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเล่นภาค ผมโดยส่วนตัวผมเล่นภาค Rise Sunbreak มาเนี่ยก็จะเทียบเคียงกับระบบคัมภีร์นะเพื่อนคัมภีร์ที่มีการปรับเปลี่ยนคัมภีร์แล้วก็จะเปลี่ยนท่า move set ที่อยู่ข้างในนั้นไปด้วยนะครับ เรากด L2 นะครับ มันก็จะเป็นการเปิดคัมภีร์ผมอ้างอิงแล้วกันนะครับ เป็นการเปิดคัมภีร์ให้เราสามารถมี move set ใหม่จากในนั้นได้ ซึ่ง move set เนี่ยก็จะสามารถทำ interaction กับแผลแล้วก็จำนวนบาดแผลที่อยู่กับ monster ได้ ให้เราสามารถทำความเสียหายได้มากขึ้นนั่นเองนะซึ่งเป็นระบบที่สนุกมากเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลย เวลาที่เราทำแผลให้มอนเยอะๆ แล้วเรายิงตุ้มทีเดียวใส่ไปเนี่ยมันฟินมากฟินน้ำแตกเลยนะ มันฟินมากเลยนะฮะก็ต้องลองดูเพื่อนนะค่อนข้างสนุกเลยผมให้ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบชูโรงของ Monster Hunter Wilds เลยนะครับในส่วนต่อมาก็เป็นในส่วนของการต่อสู้นะการแอนิเมชันต่างๆหลักๆที่ผมค่อนข้างประทับใจในแอนิเมชันของทีม Capcom ที่เขาใส่ใจมาเลยก็คือแอนิเมชันของตัวผู้เล่นนะตัวนักล่านะครับที่หลักๆที่ผมชอบที่สุดก็คือจะเป็นการโดนตี <laughs> การโดน monster จู่โจม monster โจมตีนะฮะเช่นสมมติในขณะที่เรากำลังกลิ้งอยู่เนี่ยแล้ว monster โจมตีเรามานะครับการกลิ้งของเราก็จะไม่ได้โดนตัดชึบแล้วกระเด็นกระดอกกระแดกกลับไปด้านหลังนะแต่จะเป็นมันจะมีแอนิเมชันแบบระหว่างขั้นกลางคือเราเหมือนเรากลิ้งเราเซลงแล้วเราก็ล้มลงนะมันละเอียดขึ้นมากนะครับรวมไปถึงบางฉากเนี่ยบางการต่อสู้บาง moment ที่ชิดมุมชิดกำแพงนะครับแล้วโดน monster ตบไปเนี่ยตัวผมก็ไปพิงแนบกับกำแพงนะมันดูสมจริงขึ้นมากๆนะครับผมเห็นตัวเองกลิ้งมาเป็นหมื่นๆครั้งนะ <laughs> จากหลายๆภาครวมกันก็หลายพันชั่วโมงนะครับ มันสังเกตได้ทันทีแน่นอนเพื่อนๆที่มาเล่นยังไงก็ต้องสังเกตได้แน่นอนนะว่าการกลิ้งของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป <laughs> การโดนตีการโดนกระแทกเรามันเปลี่ยนไปซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วรู้สึกว่ามันพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับของเกม Monster Hunter ในส่วน map อีกอย่างหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาคือจะเป็นการนำ hub เนี่ยจากเดิม Gathering Hub ที่อยู่ใน Monster Hunter World Iceborne มันจะเป็น Gathering Hub แยกเข้าไปแล้วเราสามารถจุคนในนั้นเนี่ยได้ 16 คนนะครับแต่ว่าตอนนี้จะเป็นส่วนที่เชื่อมติดกับบริเวณแผนที่ที่เราใช้ในการล่าเลยนะครับเรารับ quest แล้วเราก็ลงไปล่าอย่างนั้นเลยเหมือนเรานั่งอยู่ริมชายหาดนะเพื่อนนั่งริมชายหาดใช่ไหมมีคนเดินมาหาเราเอ้ยไปล่าป่ะไปแล้วก็เราก็เดินลงไปล่าเลยครับมันอย่างนั้นเลยมัน seamless นะครับคือมันไร้รอยต่อจริงอ่ะมันอันนี้มันประทับใจมากประทับใจซีที่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้ขนาดนี้เหรอวะในยุคนี้ใน 2015 Monster Hunter World ยังเข้าเป็นล็อกเป็นห้องมีการ cutscene ต่างๆแต่พอเป็น Monster Hunter Wilds เนี่ยมันไร้รอยต่อเลยนะเพื่อนมันได้ขนาดนี้แล้ว มันสุดมากๆนะฮะมันดีอ่ะ <laughs> ในส่วนต่อมาก็คงจะเป็นการเล่นการโจมตีกับ monster นะครับก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่ายังค่อนข้างเนื้อหายังน้อยอยู่อะยังเหมือน Capcom ก็คงยังกักอยู่เหมือนตอน Monster Hunter Rise Sunbreak นะที่ใน demo เนี่ยก็จะมีการกักท่าบางท่าไว้ให้ไปใช้ได้ตอน MR4 ก็คิดว่า Monster Hunter Wilds ก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นเช่นกันนะไม่งั้นก็คนก็ <laughs> คงไม่ซื้อตัวเกมเต็มมาเล่นนะว่าไหมนะด้วยส่วนตัวผมรู้สึกว่าท่าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมเล่นอาวุธไปหลายชิ้นนะยังไม่ครบทุกชิ้นนะเพื่อนผมเล่นดาบยาวไปเล่นดาบใหญ่ไปเล่น light bowgun ไปนะครับเล่นโบไปผมรู้สึกว่าโบเนี่ยธนูนะครับจะค่อนข้างเก่งมากๆด้วย skill homing missile ของเขามันโกงมากนะครับจากเดิมที่เราต้องถ้าเป็นภาค World Iceborne หรือ Rise Sunbreak เราต้องเข้าไปจ่อหน้ามอนเพื่อที่จะยิงให้มันอัดหน้าเต็มๆเหมือน shotgun นะมันปืนลูกซองนะเพื่อนที่มันยิ่งใกล้เลยยิ่งแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเรายิงวิถี homing แล้วก็เราก็ขยับถอยออกมาให้ไม่พ้นระยะแล้วเราก็ยิงธนูติดตามอัดตรงจุดนั้นไปได้เลยมัน มันโกงอะ <laughs> มันโกงมากเลยนะฮะ ต้องรอดูว่าตัวเกมเต็มจะโดน nerf ไหมซึ่งผมคิดว่าน่าจะโดนแน่นอน <laughs> อย่างน้อยก็ต้องโดน cooldown อะ โดน cooldown ของไอ้ตัว homing missile ของเขาไม่งั้นโกงมากเลยนะ มันเก่งจริงๆ ธนูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ ผมชอบก็คือรายละเอียดต่างๆในแผนที่นะครับ เขา ค่อนข้างใส่ใจเหมือนเขาเก็บกดจาก Rise Sunbreak มานะ ค่อนข้างจัดเต็มพอสมควรนะครับจะรู้สึกว่าบางที PS5 เนี่ยมันก็แรงแล้วนะ จริงๆ drop กราฟิกลงมาหน่อยนึงให้มัน run เป็น 4K 60 fps ก็ได้นะครับ มันน่าจะไปไหวแล้วแต่ว่าแค่บอกไม่ นายจะ run ได้แค่ 30 เฟรมเท่านั้น <laughs> ถึงแม้นายจะเป็น PS5 ก็ตามนะครับ ก็คงจะเป็นเหมือนกลยุทธ์ของเขาด้วยอย่างหนึ่งก็คือเหมือนจะดันให้ผู้เล่นเนี่ยน่าจะต้องเล่น PS5 Pro นะ ก็ นี่ปัญหานะครับ ข้อดีอย่างเดียวของการที่เป็นผู้เล่น Nintendo Switch มาก่อนเนี่ยคือการเป็นคนตา frame rate ต่ำนะฮะ <laughs> ผมก็เป็นคนเล่น Monster Hunter Rise Sunbreak เนี่ยใน Nintendo Switch เป็นหลักเลยนะครับทำให้ frame rate ของตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 24 เฟรมถึง 30 เฟรมเท่านั้นเองนะครับทำให้ตาผมเนี่ยเป็นตา frame rate ต่ำแล้วก็เป็นตาดินน้ำมันไปแล้วนะฮะสำหรับการเล่น Monster Hunter Wilds ในมุมมอง 720p ผ่าน Remote Play แล้วก็กระตุกบ้างเล็กน้อยเนี่ยมัน happy แล้วสำหรับผม <laughs> ผมโอเคมาก และสุดท้ายนะครับก็คงเป็นสรุปทั้งหมดนะที่ผมรู้สึก จากการเล่นตัว Open Beta นะครับของ Monster Hunter Wilds ส่วนตัวผมนะผมก็ยังรู้สึกว่า Monster Hunter Wilds ในตอนนี้เนี่ย ก็เป็นเหมือนการพัฒนาการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับของ Monster Hunter World Iceborne ผมยังรับรู้แล้วก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของ Monster Hunter World Iceborne ใน Monster Hunter Wilds รวมไปถึงผมก็ยังรู้สึกถึงกลิ่นอายของ Monster Hunter Rise Sunbreak ใน Monster Wilds ด้วยเช่นกันนะครับมันเหมือนเป็นจุดกึ่งกลางพอดีของ Monster Hunter Rise Sunbreak กับ Monster Hunter World Iceborne ในกราฟิกแล้วก็ gameplay ที่มีความพิถีพิถันมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเทียบเท่ากับตอนความรู้สึก impression ในตอน E3 ที่มีการประกาศ Monster Hunter World ออกมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า Monster Hunter World มันสุดกว่านะมันแบบเฮ้ยแบบ peak กว่านะครับ hype กว่านะครับ แล้วผมก็คิดว่าความรู้สึกนั้นเนี่ย คงจะเกิดขึ้นได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ในช่วงชีวิตนี้ของ Capcom แหละ ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อีกแล้วนะครับ การทำ Monster Hunter Wilds ของ Capcom เป็นเหมือนกัน การดันบาร์แบบจนสุดทางเลยนะครับ แบบระบบ gameplay แล้วก็ตัว element ต่างๆ ในเกมเนี่ยค่อนข้างจะสุดแล้วนะครับ Capcom เลยจำเป็นอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นยกระดับตัวกราฟิกเพิ่มแทนนะ มันมีข้อจำกัดเพิ่มมากขึ้นนะ การเข้าถึงก็อาจจะเข้าถึงได้ยากขึ้นนะ ก็ต้องรอดูกันว่าในปี 2025 เนี่ย จะมีผู้เล่นฝั่ง PlayStation 5 หรือ PC หรือ Xbox นะครับ ในสัดส่วนอะไรยังไงนะ ผมก็คิดว่า PC ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ โดยตัวสเปคขั้นต่ำที่ 1660 เล่นได้เนี่ยสำหรับเครื่องผมที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ 3050 50 ผมก็ยังคิดว่าน่าจะพอไหว ถ้าตาผมเป็นตาดินน้ำมัน <laughs> แล้วก็ frame rate ต่ำนะก็คิดว่าเล่นบน PC ก็ยังไหว นี่ก็คงเป็นความเห็นของผมครับเกี่ยวกับ Monster Hunter Wilds ในปี 2024 นี้นะ ซึ่งถ้าผมพูดในฐานะนักล่าท่านหนึ่ง ที่ติดตามตัวเกมมาอย่างยาวนานนะครับ ไม่มีข้อใดเลยที่จะทำให้เพื่อนๆนักล่าจะไม่เล่น Monster Hunter Wilds นะครับ จะต้องเล่นอย่างยิ่งแน่นอน นี่เป็น Monster Hunter ที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลยนะครับ มันดีขึ้นมากๆ ทั้งกราฟิก ทั้ง gameplay มันสนุกขึ้นมากนะครับ element ต่างๆในเกมดูเป็น dynamic แล้วก็ธรรมชาติมากๆนะครับ แค่เพื่อนๆจ่ายตังค์ 1,990 บาท แล้วก็เข้าไปเดินชมวิวทิวทัศน์เนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนะฮะ ควรโดนเป็นอย่างยิ่งนะ แต่ในอีกกรณีนึงนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่นักล่ามือฉมังนะ เป็นเพื่อนๆที่เข้ามาเล่น Monster Hunter Wilds เป็น Monster Hunter แรกในชีวิตนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆนั้นประทับใจ <laughs> เหมือนตอน Monster Hunter World นะครับอยากให้เพื่อนๆประทับใจ เกมอาจจะยากสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆผ่านจุดคัดกรองไปได้แล้ว เพื่อนๆจะ happy แล้วก็จะเป็นแฟนซีรีส์นี้ไปตลอดชีวิตเหมือนผมอย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมครับ ผมเต้ยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปวิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ